คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ FC แฟนคลับแห่จับตามองกันอย่างมากมายในตอนนี้สำหรับคู่ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนนะคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครที่ได้ติดตามเรื่องราวของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ FC แฟนคลับเนี่ยต่างลุ้นต่างเชียร์กันหนักมากเพราะตั้งแต่หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองนะคะได้มีการออกมาประกาศอย่างชัดเจนไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าตอนนี้เองนะคะกำลังคุยอยู่กับสาวเปียโนและนอกเหนือจากนี้นะคะหนุ่มนิกกี้กับสาวเปียโนเองเนี่ยก็มักจะมีโมเมนต์นะคะออกมาเสิร์ฟให้ FC แฟนคลับได้ดูได้ชมนะคะผ่านช่องทางโซเชียลกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยและต้องบอกนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าทุกๆ ครั้งเวลาที่2คนนี้มีโมเมนต์ด้วยกันโอ้โห FC แฟนคลับนะคะ FC ขาหื่นเนี่ยต่างกรี๊ดกราดกันสนั่นโซเชียลไปเลยแหละค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมคะล่าสุดนี้ค่ะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะคู่ของหนุ่มนิกกี้กับสาวเปียโนเนี่ยถูก FC แฟนคลับนะคะจับตามองในเรื่องราวความสัมพันธ์เรื่องราวความรักอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวเพราะแลดูเหมือนว่าสองคนเนี่ยจะสะบั้นรักหรือเปล่าในครั้งนี้นะคะเมื่อเราเนี่ยได้มีการเข้าไปส่องที่ทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ไว้นะคะเมื่อ2วันที่แล้วคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นรูปภาพนะคะที่พวกเราเห็นกันนี้เลยพร้อมกับมีแคปชั่นนะคะแปลกๆที่บอกว่าเคยให้ใจแล้วมันเจ็บตอนนี้เลยให้แต่จุดๆๆนะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือแคปชั่นนะคะที่หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรได้ลงไว้ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอา FC แฟนคลับที่ติดตามเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนานซึ่งแฟนคลับบางคนนะคะก็คอมเมนต์บอกว่าพี่นิกกี้หนูเสียใจนะคะเรื่องน้องเปียโนมากถ้ารู้ว่าน้องเคยโดนอะไรมาทำไมพี่ถึงทำแบบนั้นอีกนะคะคอร์สนี้อย่างเท่เลยลูกพี่รอเลยครับแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเหมือนกันนะคะทั้งบอกว่านิกกี้ตี 5คืออะไรน้องรักมากแล้วทำอย่างนี้สู้หน้าพ่อแม่เขาได้ไหมนี่นะคะอายุขนาดนี้แล้วเป็นตัวเองให้มากที่สุดอย่าเปลี่ยนแปลงตัวเองจนไม่มีความสุขถ้าใช่มันใช่เองนะคะสู้ๆครับ FC เสมอซึ่งก็ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะงานนี้แฟนคลับรายอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่องซึ่งบางคนก็บอกนะคะว่าคนรู้จริงไม่มีคนรู้ดีเต็มไปหมดนะคะอีกทั้งบางคนก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าปรับความเข้าใจกันนะคะซึ่งก็ยังมีอีกเหมือนกันทั้งบอกว่ารอบนี้ผมว่าลูกพี่น่าจะต้องออกมาพูดอะไรหน่อยนะครั้งแรกที่เม้นแอบผิดหวังนะคะเพราะติดตามมานานถ้าเป็นเรื่องจริงตามอีกฝ่ายพูดนิกกี้ควรแมนๆนะคะออกมาพูดและรับผิดชอบกันบ้างนะครับทุกคนรอดูอยู่แล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะชาวเน็ตนะคะรวมถึง FC แฟนคลับที่ติดตามก็แห่เข้ามาคอมเมนต์อีกเยอะแยะมากมายซึ่งแฟนคลับนะคะชาวเน็ตอีกบางส่วนก็บอกนะคะไม่ว่าพี่จะเจอปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้ ผมเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับสู้ๆ FC ขาหืนจานไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ FC จัดเต็มอยู่แล้วนิกกี้เกมเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เม้นกันสนั่นจริงๆค่ะเมื่อหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนะคะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ทิ้งแคปชั่นนะคะที่บอกว่าเคยให้ใจแล้วมันเจ็บตอนนี้เลยให้แต่จุดๆจึงต้องบอกเลยนี่แหละคุณผู้ชมคะทำเอาชาวเน็ตนะคะแฟนคลับที่ติดตามเนี่ยตอนนี้ค่ะจับตามองในเรื่องราวความรักเรื่องราวความสัมพันธ์ของหนุ่มนิกกี้กับสาวเปียโนกันอย่างเยอะแยะมากมายก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวความรักของหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโนหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะอันนี้ก็ต้องรอฟังจากปากของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรกันอีกทีนึงค่ะ